สน.สำราญราษฎร์ประทานโทษมาไหมครับสำราญราษฎร์ สำราญราษฎร์สิบนายนะครับ สอถึงคอกวัวนะครับ แล้วก็ฐานทัพเรือกรุงเทพยี่สิบนายนะครับ ส่วนที่สามครับส่วนที่สามจากคอกวัวถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์ คอกวัวถึงโรงแรมรัตนโกสินทร์นะครับประกอบไปด้วยประกอบด้วยฝ่ายรักษาความสะอาดสิบนายฝ่ายเทศกิจยี่สิบนาย กองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งท้ายนะครับจุดสุดท้ายที่ปฏิบัติหน้าที่ล้างวันนี้ก็คือบริเวณถนนหน้าพระลานนะครับหน่วยปฏิบัติประกอบด้วยฝ่ายรักษาความสะอาดสี่นาย รถมาก็เอารถไปประจำจุดที่บอกหน่วยทหารพอพอทราบจุดไหมครับที่กล่าวเมื่อกี้ เดี๋ยวถ้าถ้าท่านยังไม่ทราบมาประสานอีกทีให้ผู้นำประสานอีกทีนะครับว่าว่าของท่านอยู่จุดไหน นะครับ ทวนไหมครับให้ทวนไหมให้ทวนพื้นที่ไหมครับ หรือไม่งั้นให้ผู้ที่ควบคุมมาประสานกับ น้อง
ต้องขอบคุณจิตอาสาจาก ทุกหน่วยงานนะครับที่มาร่วมกับทาง กรุงเทพมหานครในครั้งนี้นะครับเพื่อเรา พระพันปีหลวงนะครับ นะฮะมันก็ต้องขอบคุณทุก หน่วยงานนะครับที่มาร่วมกับทางกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ขอให้การจัดกิจกรรมโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจในครั้งนี้ก็สำเร็จ ตามวัตถุประสงค์ของโครงการทุกประการขอบพระคุณมากครับ
มาไหมครับ ร้อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ หัวหน้าหน่วยครับทุกหน่วยนะครับขออนุญาตเก็บครับเก็บป้ายได้เลยครับ
ไปเลยเข้าเลยเข้าจุดเลยลุยเลย
นะครับขอความร่วมมือนะครับชะลอความเร็วนิดนึงนะครับออกขวาได้ออกขวาเลยนะครับ นะครับขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือนะครับออกขวาได้ขวาได้ทำความสะอาดนะครับบริเวณทางเท้า จราจรนะครับความนิดนึงนะครับออกขวาได้ออกขวาเลยนะครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินเลยครับเดินเลย
ระหว่างที่อยู่